สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับเรียนเลขกับครูพึ่งเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่องของหลักการนับเบื้องต้นและความน่าจะเป็นใน อี พี ที่สี่นะคะ อี พี ที่สี่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของ factorial นะคะ part หนึ่งนะคะเอ๊ะ factorial เป็นอย่างไรนะคะ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะนักเรียน เรามาดูบทนิยามของ factorial นะคะ บทนิยามของ factorial บอกว่าถ้า n เป็นจำนวนเต็มบวก factorial n หรือ n factorial นะคะ เราสามารถเรียกได้อยู่สองแบบนะคะ เรียกว่า factorial n นะคะ หรือเรียกว่า n factorial ก็ได้นะคะ ความหมายของ n factorial ก็คือผลคูณของจำนวนเต็มบวกนะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึง n นั่นเองนะคะ และเขียน n factorial หรือ factorial ของ n ให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ ดังนั้น factorial เป็นอย่างไรนะคะ เราไปดูกันค่ะนักเรียน การเขียนจำนวนในรูป factorial เพื่อแสดงการคูณกันของจำนวนเต็มบวกนะคะ ความหมายของ n factorial นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกแบบที่หนึ่งนะคะ จะมีค่าเท่ากับ n คูณ n ลบหนึ่งคูณ n ลบสองนะคะ คูณไปเรื่อยๆ คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนะคะ ดังนั้นการเขียนแบบที่หนึ่งนะคะ n factorial เราจะเริ่มที่ n นะคะ จำนวนที่คูณถัดจาก n จะต้องน้อยกว่า n อยู่หนึ่ง นั่นก็คือ n ลบหนึ่งน้อยกว่า n ลบหนึ่งอยู่หนึ่งก็คือ n ลบสองนะคะ ถัดจาก n ลบสองก็คือคูณ n ลบสามนะคะ ถัดจาก n ลบสามก็คือ n ลบสี่นะคะ คูณอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงคูณสามคูณสองคูณหนึ่งนะคะ ดังนั้นการเขียน factorial ในการคูณกันของจำนวนเต็มบวกแบบที่หนึ่งก็คือเริ่มจาก n นะคะ เริ่มจากตัวมันนะคะ จำนวนที่ถัดจากตัวมันที่จะมาคูณด้วยจะต้องน้อยกว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ หรือนักเรียนสามารถเขียนได้อีกหนึ่งแบบก็คือแบบที่สองนะคะความหมายของ n factorial นะคะ ถ้านักเรียนเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกนะคะ ถ้าเริ่มจากหนึ่งนะคะ ดังนั้นจำนวนที่คูณถัดจากหนึ่งจะต้องมากกว่าหนึ่งอยู่หนึ่งก็คือสองนั่นเอง มากกว่าสองอยู่หนึ่งก็คือสามนั่นเอง ดังนั้นก็จะได้หนึ่งคูณสองคูณสามนะคะ คูณไปเรื่อยจนถึงคูณ n ลบสองคูณ n ลบหนึ่งคูณ n นะคะ จำนวนสุดท้ายก็คือตัวมันเองก็คือ n นั่นเองนะคะ ดังนั้นการเขียน factorial ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกนะคะ เราสามารถเขียนได้อยู่สองแบบนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรเรามาดูกันนะคะ นักเรียน เอ๊ะ หนึ่ง fac ความหมายของหนึ่ง fac คืออะไรนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกนะคะหนึ่ง fac ก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะ ดังนั้นหนึ่ง fac ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปความหมายของสองแฟกนะคะเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกนะคะถ้านักเรียนเริ่มจากตัวมันเองก็คือสองนะคะถัดจากสองจะต้องน้อยกว่าสองอยู่หนึ่งก็คือหนึ่งนั่นเองดังนั้นสองแฟกเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกแบบที่หนึ่งก็คือสองคูณหนึ่งนั่นเองนะคะหรือนักเรียนสามารถเขียนแบบที่สองนะคะสองแฟกนะคะเริ่มจากหนึ่งนะคะถัดจากหนึ่งก็ต้องมากกว่าหนึ่งอยู่หนึ่งก็คือสองดังนั้นเขียนอีกหนึ่งแบบได้เป็นสองแฟกมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสองนั่นเองนะคะต่อไปความหมายของสามแฟกนะคะเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกนะคะถ้านักเรียนเริ่มจากตัวมันเองก็คือสามนะคะดังนั้นสามแฟกเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกก็จะได้สามคูณสองคูณหนึ่งนะคะสุดท้ายก็จะต้องเป็นเลขหนึ่งนั่นเองนะคะหรืออีกหนึ่งแบบถ้านักเรียนเริ่มจากเลขหนึ่งความหมายของสามแฟกก็คือหนึ่งคูณสองคูณสามนั่นเองนะคะนักเรียนจะเขียนแบบใดก็ได้นะคะให้เลือกแบบใดแบบหนึ่งนะคะความหมายของสองแบบนี้เหมือนกันนั่นเองนะคะต่อไปสี่แฟกนะคะเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกนะคะถ้าเริ่มจากตัวมันเองคือสี่ถัดจากสี่ก็ต้องน้อยกว่าสี่อยู่หนึ่งก็คือสามดังนั้นสี่แฟกเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกก็จะมีค่าเท่ากับสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนะคะถ้าเริ่มจากสี่ตัวสุดท้ายก็จะต้องเป็นหนึ่งนะคะถ้าเริ่มจากหนึ่งนะคะตัวสุดท้ายก็จะต้องเป็นสี่นะคะดังนั้นอีกหนึ่งแบบสี่แฟกก็คือมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณด้วยสองคูณด้วยสามคูณด้วยสี่นั่นเองนะคะความหมายของห้าแฟกนะคะถ้านักเรียนเริ่มจากเลขห้านะคะก็จะได้เป็นห้าแฟกมีค่าเท่ากับห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งเห็นไหมคะตัวสุดท้ายจะต้องเป็นหนึ่งนะคะหรืออีกหนึ่งแบบถ้านักเรียนเริ่มจากหนึ่งนะคะตัวสุดท้ายก็จะต้องเป็นห้าดังนั้นห้าแฟกก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้านั่นเองนะคะต่อไปความหมายของสิบแฟกนะคะหลายคนคงจะรู้แล้วว่าสิบแฟกสามารถเขียนได้อย่างไรนะคะถ้าเริ่มจากสิบแน่นอนนะคะสิบแฟกก็จะมีค่าเท่ากับสิบคูณเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งเห็นไหมคะตัวสุดท้ายจะต้องเป็นหนึ่งนะคะหรืออีกหนึ่งแบบถ้านักเรียนเริ่มจากหนึ่งนะคะตัวสุดท้ายก็จะต้องเป็นสิบดังนั้นสิบแฟกก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณหกคูณเจ็ดคูณแปดคูณเก้าคูณสิบนั่นเองนะคะนี่คือความหมายของ factorial นะคะเราสามารถเขียน factorial ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกได้สองแบบนั่นเองนะคะนักเรียนจะเขียนแบบใดก็ได้นะคะต่อไปเรามาดู n ลบหนึ่ง fac นะคะ n ลบหนึ่ง fac สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกได้อย่างไร แน่นอนมันสามารถเขียนได้อยู่สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือเริ่มจาก n ลบหนึ่งนะคะ แบบที่สองก็คือเริ่มจากหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นเรามาดูแบบที่หนึ่งนะคะ n ลบหนึ่ง fac นะคะ ถ้าเริ่มจากตัวมันเองเห็นไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ n ลบหนึ่ง ถัดจาก n ลบหนึ่งก็จะต้องน้อยกว่า n ลบหนึ่งอยู่หนึ่ง นั่นก็คือ n ลบหนึ่งลบหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ n ลบสองนั่นเอง ดังนั้น n ลบหนึ่ง fac นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกก็จะมีค่าเท่ากับ n ลบหนึ่งคูณ n ลบสองคูณ n ลบสามนะคะ คูณไปเรื่อยๆจนถึงคูณสามคูณสองคูณหนึ่งนั่นเอง จำนวนสุดท้ายก็จะต้องเป็นเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ หรือแบบที่สองนะคะ เราเขียน n ลบหนึ่ง fac นะคะ ถ้าเริ่มจากเลขหนึ่งนะคะ ถัดจากเลขหนึ่งก็ต้องมากกว่าหนึ่งอยู่หนึ่งก็คือสอง มากกว่าสองอยู่หนึ่งก็คือสาม ดังนั้น n ลบหนึ่ง fac นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสองคูณสามคูณไปเรื่อยๆจนถึงคูณ n ลบสามคูณ n ลบสองนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ n ลบหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คูณด้วย n ลบหนึ่งนะคะ ต่อไป n บวกหนึ่ง fac นะคะ n บวกหนึ่ง fac เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกได้อย่างไรนะคะ แบบที่หนึ่งถ้าเริ่มจากตัวมันเองก็คือ n บวกหนึ่งนะคะ ดังนั้นจำนวนที่ถัดจาก n บวกหนึ่งก็จะต้องน้อยกว่า n บวกหนึ่งอยู่หนึ่ง มันก็คือ n บวกหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก็เหลือแค่ n ดังนั้น n บวกหนึ่ง fac นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกก็จะมีค่าเท่ากับ n บวกหนึ่งคูณ n นะคะ ถัดจาก n ก็ต้องน้อยกว่า n อยู่หนึ่งก็คือคูณด้วย n ลบหนึ่ง ถัดจาก n ลบหนึ่งก็ต้องน้อยกว่า n ลบหนึ่งอยู่หนึ่งก็คือคูณด้วย n ลบสอง เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงคูณสามคูณสองคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ หรืออีกหนึ่งแบบ n บวกหนึ่ง fac นะคะ ถ้าเริ่มจากหนึ่งนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณด้วยสองคูณด้วยสามคูณไปเรื่อยคูณด้วย n ลบหนึ่งคูณด้วย n และจบที่คูณด้วย n บวกหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไป สอง n บวกหนึ่ง fac นะคะ ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกแบบที่หนึ่งเริ่มจากตัวมันเองก็คือ สอง n บวกหนึ่งนะคะ ดังนั้นถัดจาก สอง n บวกหนึ่งก็ต้องน้อยกว่า สอง n บวกหนึ่งอยู่หนึ่งก็คือ สอง n บวกหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก็หายไปก็จะเหลือแค่ สอง n ดังนั้นสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกได้เป็น สอง n บวกหนึ่ง fac มีค่าเท่ากับ สอง n บวกหนึ่งคูณ สอง n คูณด้วย สอง n ลบหนึ่ง ถัดจาก สอง n ลบหนึ่งก็จะเป็นคูณด้วย สอง n ลบสอง ถัดจาก สอง n ลบสอง ก็จะเป็นคูณด้วย สอง n ลบสาม นะคะ คูณอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงคูณสามคูณสองคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ หรืออีกหนึ่งแบบนะคะถ้าเริ่มจากหนึ่งนะคะ สอง n บวกหนึ่ง fac ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสองคูณสามคูณไปเรื่อยจนถึงคูณ สอง n ลบหนึ่งคูณ สอง n และตัวสุดท้ายก็คือตัวมันเองก็คือคูณ สอง n บวกหนึ่งนั่นเองนะคะ factorial นั้นนะคะนักเรียนการเขียนจำนวนในรูปของ factorial นะคะเพื่อแสดงการคูณกันของจำนวนเต็มบวกนั้นนะคะเราสามารถเขียนได้หลายรูปแบบนะคะซึ่งการเขียน factorial นะคะเราจะสามารถเขียนได้หลายรูปแบบนะคะในการแสดงความหมายของ n factorial นั้นนะคะมันสามารถเขียนได้หลายรูปแบบนะคะยกตัวอย่างเช่นเรามาดูกันค่ะนักเรียนห้า fac นะคะเดิมทีห้า fac ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกมันก็คือห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนะคะหรือหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้านั่นเองนะคะแต่เรายังสามารถเขียนห้า fac ได้อีกหลายแบบนะคะเช่นห้า fac นะคะจะมีค่าเท่ากับห้าคูณสี่คูณสาม fac นะคะการเขียนแบบนี้ก็คือการเขียนห้า fac ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกสามพจน์นั่นเองนะคะเห็นไหมคะก็จะได้เท่ากับห้าคูณสี่คูณสาม fac ซึ่งสาม fac ความหมายของสาม fac ก็คือสามคูณสองคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ หรือสิบ fac ความหมายของสิบ fac ก็คือสิบคูณเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนั่นเองนะคะเราสามารถเขียนสิบ fac ได้อีกหลายแบบยกตัวอย่างเช่นสิบ fac นะคะเขียนอีกหนึ่งแบบก็คือสิบคูณเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหก fac นั่นเองนะคะการเขียนสิบ fac แบบนี้ก็คือการเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกที่มีอยู่ห้าพจน์นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าความหมายของหก fac ก็คือหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนั่นเองนะคะต่อมาดู n บวกหนึ่ง fac นะคะความหมายของ n บวกหนึ่ง fac นะคะถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกนะคะมันก็คือ n บวกหนึ่งคูณด้วย n คูณ n ลบหนึ่งคูณไปเรื่อยๆจนถึงคูณสามคูณสองคูณหนึ่งนั่นเองนะคะเราก็ยังสามารถเขียน n บวกหนึ่ง fac ได้อีกหลายแบบนะคะยกตัวอย่างเช่น n บวกหนึ่ง fac นะคะ มีค่าเท่ากับ n บวกหนึ่งคูณ n คูณ n ลบหนึ่งคูณด้วย n ลบสอง fac นั่นเองนะคะการเขียนแบบนี้ก็คือการเขียน n บวกหนึ่ง fac ให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกที่มีอยู่สี่พจน์นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ factorial หรือ n factorial นะคะ factorial ของ n หรือ n factorial เรียกแบบใดก็ได้นะคะ มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่ หนึ่ง ถึง n นั่นเองนะคะ ดังนั้นเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ factorial นะคะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดแบบฝึกเสริมทักษะที่ สี่ นะคะ ไปฝึกทำกันได้นะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจความหมายของ แฟกทอเรียล นะคะ แล้วก็เขียน แฟกทอเรียล ให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเต็มบวกได้นะคะ และสามารถเขียนได้หลายแบบนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอพบปะกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปเนื้อหาถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ